Xiaomi 13 Ultra ยืนยันเปิดตัวทั่วโลกแน่นอนนะครับภายในเดือนนี้พร้อมกับเลนส์ Leica Summicron นะครับที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อปีที่แล้วนะครับ Xiaomi 12s Ultra ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงตัวท็อปไม่ได้มีการเปิดตัวแบบ global ทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยค่ายสีส้มนะครับนอกประเทศจีนก็สัมผัสถึงแบบอยากได้กล้อง Leica บ้างนู่นนี่นั่นนะครับแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Xiaomi 13 Ultra เนี่ยจะมีการเปิดตัวแบบ global อย่างแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าได้สัมผัสกันทั่วถึงเลย เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับทาง Twitter ของทาง Xiaomi ได้ออกมาประกาศนะครับว่าเจ้าตัว Xiaomi 13 Ultra นั้นจะมีการเปิดตัวแบบ global แน่นอนว่าภายในเดือนนี้เลยนะครับโดยจะมาพร้อมกับ Leica Summicron นะครับสำหรับ มือถือที่ดีที่สุดเท่านั้นนะที่จะได้ใช้ตัวนี้นะครับขณะเดียวกันสมาชิก ของรหัสสมาร์ทโฟนนะครับที่เรียกว่า 20CF PN6DG เนี่ยที่เชื่อว่าเป็น Xiaomi 13 Ultra ได้ผ่านการรับรองนะครับจากหน่วยงานโทรคมนาคมของสิงคโปร์หรือ IMDA โดยรองรับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G Bluetooth Wi-Fi NFC นะครับ แม้ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็เป็นการยืนยันแล้วว่า Xiaomi 13 Ultra นั้นจะมีการเปิดตัวนอกประเทศจีนอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้นะครับ Xiaomi 13 Ultra นั้นมีค่อนข้างน้อยนะครับจากแหล่งรายละเอียดต่างๆนะครับโดยมีกล้องหลัง 4 ตัวนะครับแน่นอนว่าเลนส์หลักคือของ Sony IMX 989 ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้วนะครับให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรองรับระบบกันสั่น Gimbal แล้วก็จะมีในเรื่องของหน่วยประมวลผลครับ Snapdragon 8 Gen 2 ให้ RAM LPDDR 5X นะครับ 16 GB แล้วก็ ROM UFS 4.0 นะครับ 1 TB ส่งรายละเอียดอื่นๆนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย Xiaomi จะค่อยๆเปิดเผยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย